กินใหม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนู
เออ
Gaming ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นป้าแอนนานะครับผม เป็นสาย support ที่เพิ่งมาใหม่นะครับ
เป็นไรวะปูนกดเกี้ยวเหรอ
แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นยากมากนะครับผม
ไหนดูดิเทเซอร์มันมีจีสติงเปล่า
วันนี้เราอยู่กับเพื่อนสี่คนเช่นเคยนะครับ มีกองปูน เอ่อ แล้วก็ใครนะ แซด ดี Photo นะครับ แล้วก็ยังมีใครอีกนะ Resonance นะครับ โอเค มีทั้งหมด ห้า คนด้วยกันนะครับตอนนี้ เอาละ เหลืออีก สิบ กว่าวิจะทำการปล่อยตัวนะครับ
แอล แอมหมีค้าง
เออ ส่วนป้าแอนนานี้ปรับใหม่นะครับผม ให้ยิงรัวขึ้นนะครับ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะ แต่ว่าไอ้ skill ยานอนหลับก็ยังใช้ยากเช่นเคยนะครับ
เทเซอร์ไม่มีจีติงวะ
เพราะว่าเป้าเล็กมากนะ
เสียใจ
ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยจริงๆ เอาละ เดี๋ยวลงมาก่อน ชึบๆนะเล็ง
โอ้โห ท็อปจอด
ด้านบน ด้านบนมีฟาร่าระวังนะเดี๋ยวเรายิงให้ตัวแท้งไปนะครับ เอาเพื่อนที่เลือดแดงก็ยิงให้ก่อนนี่
โอ้โห
เอาเรามาโคโตะเอายาไป
ท็อปจอนป้อม
เอาละครับยิงอีก มีใครไหม มีใครต้องการยาไหมอ่ะตัวแท้งกองปูนเอาไป เอายาไป เอายาไป โอเคครับ นี่เราเกิดมาเพื่อ support นะครับ จิตใจเราเมตตาเหลือเกิน เอาเฮ้ยมี Reaper ช่วยด้วย ช่วยด้วย มี Reaper เดี๋ยวขอยิงยาสลบ โอ้ยิงไม่โดน โอ้โหมันหลบง่ายมาก
ที่รถเลยไม่ต้องสนใจท็อปจอน ช่างหัวมัน
โอเค ขอบใจมาก เดี๋ยวฮิวก่อน โอ้ยเจ็บ แสบ แสบเหลือเกิน โอเค ตอนนี้เราหนีเข้ามาในห้องแล้ว หนีเข้ามาในห้องแล้ว ไลฮาร์ด ไลฮาร์ด โอ้ฮิวไม่ทัน เพื่อน ฉันขอโทษ ตอนนี้ Reaper เข้ามาล้วงหลัง Reaper เข้ามาล้วงหลัง ยิงมันก่อน ยิงมันก่อน เอ้ย เจ็บ โอ้ยโดนใครตบวะเนี่ย เดี๋ยวปาขวดฮิวก่อน อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ในกองหน้าศัตรูแล้ว ต้องระวัง ต้องระวัง <coughs> เฮ้ย ระวัง Tracer หรือเปล่า Tracer ระวังระเบิด โอเค
ท็อปจอนแม่งให้กูยิงฟรี
ยิง Tracer ก่อนโอ้โห ตอนนี้เพื่อนเราตายแล้ว โอ้ อุ้ย โดนเข้ามาล้วงหลัง โอ้ แต่ว่า Tracer เป็นคนได้ลาดไปนะครับ นี่ยิงตายเลย
เฮ้ย
โอเค
เทเซอร์มันแปลกๆนะ
ทำไม Tracer มันแปลกๆยังไง
ไอ้แฟ้ม
<laughs> เอ้ยโอ้
แฟ้มมึง
ทำไมวะ
ยเจ็บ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 นี่ปาฮิวก่อน
นิดมึงนิด healing แต่มึงไม่กลับมาหากูไอ้สัตว์เอ้ย
กูกดลั่นเอง
โอเค เผื่อคนไม่รู้นะครับ
อ๋อ
นี่ skill heal ของแอนนานี่ โดน headshot เข้าไป นะผมลืมบอกครับ skill heal ของแอนนานั้นจะทำให้เหมือนเป็นอมตะอยู่ชั่วครู่หนึ่งด้วยนะครับ เลือดไม่ลดนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดสมมติโดนตุ๋ยก็สามารถปาขวดลงพื้นได้นะครับ
มีอันตีนะ มีอันตีนะเดี๋ยวเข้า
อ่า
อ่าตอนนี้กูมี ulti
เข้าไปที่รถแล้วกูจะเปิดนะ
ใช่ กูมี ulti แล้ว จะให้ใคร ใครอยากได้บอกมา หรือจะเป็นดีว่า ดีว่าเอาไหม
เอาไงกูมีอันติเหมือนกันเนี่ย
อ๋อ จะเอาใช่ไหม
นิดฮิลลิ่งนิดฮิลลิ่ง
เอ้ยเอ้ย ได้ ระวัง เออ โอ้โห หลวงพ่อสวนนี่เจ๋งมาก ทำได้ดีทำได้ดี
ได้ใช้ไวกว่าที่คิด
เฮ้ยตอนนี้ Tracer มาล้วงหลัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
Tracer มาล้วงหลัง จัดการมันก่อน จัดการฉีกกันก่อน เร็ว ยิง ยิง เรียบร้อย โอ้ เดินฟาดธรรมดาเลยเนี่ย Tracer มันเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่า โดด ดึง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 เลย โอเคตอนนี้หลังเราปลอดภัยแล้วเอ้ย โอเคตอนนี้ดีว่ายิงหุ่นไปนะครับฆ่าไปได้หนึ่งคนก็ยังโอเค
อ่าได้ท็อปจอนตัวเดียว
เฮ้ยด้านบนน่ะเห็นไหมด้านบนน่ะด้านหลังอ่ะเออตรงป้อมอ่ะป้อมอ่ะยิงมันสอยมันสอยมันจะพังแล้วยิงป้อมยิงป้อมโอเค โอ้ยระวังระวังโอ้โหจัสติกเลนนี่เอ้ยได้แล้ว
จ้า
ต้องหันโล่ไปทางไหนนี่
อ๋อ นี่โดนเมอร์ซี่ฆ่าตายเลยเนี่ย โอ้โหเมอร์ซี่เอาปืนเล็กมายิงเปาะเปาะเจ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 าะโอ้เรียบร้อยเลย
โอ้โหแม็กกี้ <laughs>
โอ้เมอร์ซี่ ปืนโอ้โหนี่ยิงเราตั้งนานนะเนี่ยแต่เราก็ดันไม่รู้สึกตัว เดี๋ยวฮิวก่อนยิงเล่นยิงเล่นฮิวไป
เฮียโดนท็อปจอนเล่น
ตอนนี้ยังมี nano boost อยู่นะใครอยากได้ก็บอกเดี๋ยวจัดการให้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เหมือนเห็นใครอยู่ข้างหลังไม่มีใช่ไหมเฮ้ยระวัง Tracer โอ้ โหนั่นครับมานี่ไง Tracer Tracer ยิงยิงนี่ติดพิษตายไปซะ ยิงเอายิงเฮ้ยเอ้ยอุ้ย Reaper Reaper เจ็บมากเจ็บมากโอ้ยเรียบร้อย โอเค ทำได้ดีทำได้ดีโอ้โห snipe จากเกาหลีซะด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดา เห็นชื่อเกาหลีแบบนี้นี่ไว้ใจได้เลยถ้าเกิดเล่น snipe นะครับเอาละครับปาขวดให้ก่อนเอาตอนนี้ Tracer วิ่งเข้ามาระยะประชิด Tracer ถอยกันไปแล้วถอยกันไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเอ้ยเกนจิมาให้ยิงก่อนเอ้ยยิงไม่โดนโอ้โหมึงโดดดึงดึงเป็นมาริโอจะยิงโดนไหมเนี่ยเออ แม่งกว่าจะยิงโดนเฮ้ย Tracer ล้วง Tracer ล้วงอ๋อเจ็บ นี่ นี่ยิงใส่กระแพงอีไว้ตัวเองก่อนแป๊บนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โห missile แรงมาก โอเคเอา nano boost ไปเอ้าเกนจิ <laughs> เมื่อกี้จะให้เอาได้ได้โอ้ไม่ เมื่อกี้จะให้ไลฮาร์ดนะครับเนี่ยแต่เกนจิวิ่งมาตัดกระสุน <laughs> โอ้ตาย
โอ้โห
เอาเราวิ่งไปวิ่งไป
มันบินมาพอดี
ใช่
ไม่ทันครับ
<laughs> โอ้เกนจิแม่ง โอเค เมื่อกี้อย่างน้อยก็ยังฆ่า Reaper ไปได้นะครับเอาเฮ้ยโดนล้วงโดนล้วงเลยมาโคโตะระวังนี่ยิงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวฮิวให้ยืนตรงๆยืนนิ่งๆเออ นั่นแหละโอ้โห Tracer ป่วนจริงๆนะ น่ารำคาญมาก <laughs> โดนเลยโดนเลย
ลุยเลยเพื่อน
หลวงพี่นักฆ่าชิบหาย
<laughs> ยิงก่อนยิงก่อน โอเค
กู triple kill ให้แล้ว
ทำได้ดีทำได้ดี
เมอร์ซี่แม่งหนีเป็นคนต่างด้าวเข้าเมือง
เอาเลยตั้งป้อมมาอยู่ตรงนั้นแหละดีมากมาเดี๋ยวขอหลบตรงนี้ก่อนนะ หลบหลังไลฮาร์ดนี่แหละเดี๋ยว ดีว่ามาฮิวก่อนเร็ว อยู่ไหนเนี่ย แม่งโอ้ไปอยู่ตรงนู้นอีกเอ้ยฮิวไม่โดนเดี๋ยวฮิวก่อนเออฮิวเรียบร้อย เอาระเบิดซะแล้วเหรอ โอเคเมื่อกี้ Tracer มาวางระเบิดนะครับแต่ว่าโล่ของ Reinhardt กันไม่ได้อันนี้ฮิวไปฮิวไป
ระวังริปเปอร์นะ
ฮิวไปเฮ้ย Reaper อยู่ข้างบนอะอยู่ข้างบนอะ โอเคเดี๋ยวฮิวไว้ก่อน
ขอฮิวหน่อย
ฮิวอยู่จ้าเฮ้ย Reaper มา
โอ้ป้อมปืน
Reaper มาโอ้โดดมาดึงๆมาริโอเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงมันไอตัว support อะยิง เออโอ้โหสวย
จะตายแล้วเหลือสามสิบ thank you ขอบคุณครับ
โอเค โอ้โหนี่พยายาม ฮิวให้ทุกคนแล้วแล้วเนี่ยนะเฮ้ย Tracer มาล้วงอีกแล้ว Tracer อีกแล้ว โอ้เปรี้ยวเหลือเกินพริ้วเหลือเกิน โอ้ย ยิงอยู่นั่นแหละ แต่ดูเหมือนว่า Tracer จะยัง ไม่แน่นนะครับนะเพราะว่าฆ่าไม่ค่อยได้เลยเฮ้ยกินข้าวเที่ยงระวังโอ้ย โอ้มันยิงจากด้านหลังเหรอเนี่ยใครจะไปคิดออก โอเค Widowmaker เราถูกฆ่า
ทำไมต้องกินกินข้าวเที่ยงวะ
กินข้าวเที่ยงก็เพราะว่ายังไม่ถึงบ่ายเออมันยังไม่ถึงบ่าย
มันบ่ายแล้วไง ไฮนูน
เลยต้องกินข้าวเที่ยง
ข้างหลังเมื่อกี้
<laughs> เอาละตอนนี้ Widowmaker เรากำลังตามไปนะครับตอนนี้กองหน้าเราเลือดลดเยอะมากโอเคพยายามฮิวให้อยู่
โอ้โห ตัวเล็กวิ่งด้านหลัง
ฮิวให้อยู่โอ้โห Widowmaker มันบังกิน กินลูกดอกผมอยู่คนเดียวเลยโอเคแต่หลวงพ่อฮิวให้อยู่ได้ได้โอเค เฮ้ยแล้วนั้น Reaper Reaper ลุงหลังยิง โอ้โหโดดดึงดึงยิงไม่ก็โดนเดี๋ยวก่อน Reinhardt นี่ Reinhardt เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ยล้วงหลังโดน Tracer ล้วงหลังโอ้เกือบไปละ
ร่วงไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวฮิวก่อน เฮ้ย Reaper มา Reaper มาโอ้โหตายตายตาย
<laughs> โดน
ไอ้
ไม่เอา
โดน
เหี้ย
ได้ครับ
ไม่เอาเมื่อกี้ใครมาใครมายิงวะ
ได้ครับโดนกูฆ่าตลอดเลยฮะ
Reaper Reaper อยู่นี่ Reaper อยู่นี่อ๋อ นี่มี Reaper สองตัวเหรอวะโอ้มีสองตัวจริงด้วย นี่ไงเดินมาตรงๆเลยโอ้ยิงยิงโอ้โหเรียบร้อยเมื่อกี้จะกดคลิกขวายิงยาสลบแต่ไม่ทันน่ะ
อ้าวเพื่อนเพื่อนหายไปไหนกันหมด
โอเคเอาละครับเรากำลังเดินตามไปนะครับ
พี่ร่วงไปแล้วพี่กำลังไป
เดินตามไปเดินตามไป
กำลังเนิร์ฟพี่
อ่า nerf ใช่ไหมเดี๋ยวยิงก่อนยิงไม่โดนไอ้โดนล้วงโอ้โห
โอ้โห แอปปอมท็อปจอนมาก
โอ้กำลังยิงเพลินๆไอ้บ้าเอ้ยนั่นไง Tracer พุ่งมาจี๊ดโอ้โหเรียบร้อยเลย My God นี่โดนโดน Tracer ฆ่าหรือเปล่าเป็นเพียงคนเดียวที่โดน Tracer ฆ่าใช่ไหม <laughs> โอ้ my god เอาละตอนนี้ฝั่งเรากำลังดันจะถึงแล้วนะครับทำได้ดีมากตัวแทงทั้งหลาย เฮ้ย Reaper มาเห็นไหมน่ะโอ้เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้โหโอ้ยเลนฟอร์โบไม่เอาโอ้โหเอาคาร์บอย
โอ้โห มันหันมาพอดี
คาร์บอยมาหลัง โอ้โหเดินมาตรงๆเลย นั่นไงคาร์บอยมาแล้วนี่เปี้ยงโอ้เรียบร้อยกลางกระบาล headshot แม่นอยู่
ไอ้เหี้ย
เอาละตอนนี้มี
คาวบอยโดนกูถีบตาย
nano boost <laughs> เออตีนเจอตีนหลวงพ่อ โอเคเดี๋ยวยิงให้หลวงพ่อก่อน นี่ยิง ยิง
อะไรวันนี้เหรอ
ยิง ยิง Reaper มา Reaper มา เฮ้ยป้อมมันป้อมแล้วเร็วพุ่งเข้าไปเลย
เธอไม่อาบน้ำ
อ่าเอา buff ไป เรียบร้อยดีมากไปตีเลยตีเลยเออ
ได้ยินว่าเขาไม่อาบ
เฮ้ยจัดการป้อมก่อนดีดีดีเรียบร้อยตอนนี้ดันถึงแล้วดันถึงแล้ว
อ้าว
โอ้ย
โอ้โหมันไฮนูนซะดิ
โอ้ นี่ไฮนูนตอนไหนวะเนี่ย
หลังครับ
ไม่ต้องห่วงดันให้แล้ว
โอ้โห โอเคชนะไปแล้วนะครับ
หมด
ตูเนี่ยแหละอยู่คนเดียว
<laughs> โอ้จังหวะเมื่อกี้ฆ่าได้สามตัวติดอะน่าจะได้ Play of the Game ไปนะ
นะ
นี่ไง
เอ
confirm จริงๆ
อ
นี่กูไฟลุกตลอดเกมฮะ
<laughs> โอ้ ซึ่งดึงดึง
นี่ดูสภาพกูนี่
กดอันติมาไม่เจอใครเลย
โอเคนี่กินข้าวเที่ยงปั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 งตายสามเรียบร้อยโอ้โหสี่โดนไปดิ
พวกมึงไปตายกันตรงนู่น
<laughs> โอ้โหเอ็ม
นี่ เอ็ม วี พีด้วยเป็นไงล่ะ
วีพี อ่ะกดคลิกไป ทำได้ดีครับทำได้ดี อ่ะและนี่ก็คือการเล่นแอนนานะครับผม
พวกมึงไปตายกันตรงนู
ถ้าเกิดสมมติถ้าชอบก็กด่ไลค์กด
น
Subscribe ได้นะครับผมเพจเมนูเกมมิ่งทีวีก็มีแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้ากับ Overwatch นะครับผมสวัสดีครับ